ใส่ยัง
อ่ะ
ใส่ต้นอะโวคาโด
ไปแล้ว
สวัสดีค่ะ วันนี้ก็พามาชมต้นอะโวคาโดนะ ที่บ้านเราจังหวัดจันทบุรีไม่มีนะคะ นี่คือต้นอะโวคาโดที่เขาเอาไว้รับประทานแบบเป็นลูกลูกใหญ่ ๆ เลยเอาไว้รับประทานเหมือน
รูปนู่นคือพระเกศครับอาจารย์
มะพร้าวที่มันๆอ่ะเหมือนมะพร้าวกะทิบ้านเราอ่ะเนาะ
ใครว่าไงฮะอันนี้
อะโวคาโดในท้องตลาดหรือตามห้างสรรพสินค้าเนี่ยราคาแพงมากนะคะ
มีเลขอะไรฮะ
แต่ที่นี่เนี่ยเขามีรับประทานกันในช่วงประมาณเดือนมิถุนายนเนาะตอนนี้เรามาอะโวคาโดยังไม่มีผลผลิตนะคะ
เลขอะไรนูน
มีแค่ต้นกับใบเยอะมากเลยนะคะ น้องนุ้ยเนี่ยเขาก็มีทั้งฟาร์มโคนมแล้วเขาก็มีสวนมีไร่อะโวคาโดด้วยเนาะ
7 ใช่ไหม อันนี้คล้ายความกรุงเทพนะ ใช่เลข7
อะโวคาโดเนี่ยสามารถทำเมนูอาหารแบบเครื่องดื่มได้หลายอย่างเนาะเป็นเครื่องดื่มเพื่อสุขภาพ
7 พระเกศหาว่าอะไร
อย่างเช่นอะโวคาโดปั่นนมสด
79
หรือว่าอะโวคาโดปั่นใส่น้ำผึ้งก็อร่อยดีเหมือนกันนะคะ จะรสชาติหวานๆมันๆเนาะ
แสดงว่าคุณเชื่ออาจารย์อยู่
รสชาติของอะโวคาโดเขาเนี่ยจะมันมากถ้าเขาแก่จัดเนาะ
เชื่ออยู่ครับอาจารย์ ใช่เลขมันสิ
แล้วก็เป็นผลใหญ่ ๆ เราก็แกะเปลือกออกมาแล้วก็ใช้ช้อนขูดรับประทานอร่อยมาก
ทำแปลกมาก
มีคุณค่าทางอาหารด้วยนะคะ นี่ค่ะ นี่ก็คือทริปวันนี้ที่พามาชมต้นอะโวคาโดกันค่ะ
เชิญครับคุณแอน ครับ
ปิดได้